จากเกษตรอีสานนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับได้เวลากู้มันแปลงนี้แล้วนะครับว่าจะกู้ วัน เสาร์นี่นะครับมื้อนี้วันพุธนะครับ ก็เลยมาย้ำดูมันนี่ มาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับมันแปลงนี้ ใบหยิกทั้งแปลงเลยนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่า มันใบหยิกมันจะเป็นจังไหนกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะรู้กันนะครับ กับ หยิกกับบ่หยิกเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาเอาไว้บ่เอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ากัน ตอนนี้ผมมาตัดดูก ตัดได้หน่อยนึงนะครับ ประมาณให้นึง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งก่อนนะครับ เบิ่งเราไปเบิ่งหัวกัน ว่ามันจะมีหัวดีบ่เนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสองต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ช่วงกลางๆก็มันก็บ่ค่อยมันบ่เสมอกันดีหรอกอันนี้ก็จะเป็นหม่องงามเนี่ยจากน้อยๆนะครับ หน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราเบิ่งหัวดูว่า เป็นจังไดเนาะพี่น้องครับ ยุบโอ้ดินแห้งแล้วพี่น้อง นี่มันตัวนี้ มันได้ แปดที่เขาเก้าเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ที่หลายกว่า คลิปที่แล้วเนาะตัวนี้ หลายกว่าตัวคลิปที่แล้วหลายกว่าแปลงข้างล่างครับข้างล่างพูดผมกู้อยู่พุ่นข้างล่างแดงๆนี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ฉีดปุ๋ยหมักอยู่แต่ว่า ตัวนี้ได้ใช้เคมีนะครับระเบิดหัว ครับมาเบิ่งกันว่ามันมันแต่ว่ามัน มันที่ใบหยิกเท่านั้นแหละพี่น้องมันใบหยิกเลย หยิกเบิดแปลงครับตัวนี้ เบิ่งหัวมันจะดีป่ะ โอ้แข็งเติบอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวที่ลกขึ้นเบิ่งครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกัน แต่ว่าปุ๋ยหมักนี่ขีดซ้ำกันกับแปลงข้างล่างครับ แปลงข้างล่างได้ขีดแปลงข้างเทิงก็ต้องได้ขีดครับเพราะอยู่ใกล้กัน ผมขีดข้างล่างแล้วก็ขีดข้างเทิงพร้อม ก็ขีดเก้าเทีย นะครับ ขีดทั้งใบนะครับ ใบเก้าข้างโอ้ หัวเริ่มมาแล้ว ครับเดี๋ยวเบิ้ง กดยัง นี่นะครับ เบิ้งกัน เอานี่ ดึงขึ้นมึงเลยน้อง ลืมมาใบนี้ทั้งแปลงแต่ว่าดินจะ พาแรงมาแล้ว ทุ เบิ้งกันครับ โอ้ น้องครับ ปาดทูก็โอเคอยู่เลยล่ะครับ เนาะ งอกับบันใหญ่บันไดก็แต่ว่าก็โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่เนาะครับเนาะ โอ้ใหญ่อยู่ ซ้ำแขนนะครับ นี่มันใบหยิกเบิดทั้งแปลงนะครับ เบิ้งเงาข้างกัน อืม โอ้ โอเคครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม นี่การันตีปุ๋ยหมักนี่ที่มันยาวนะพี่น้องเนาะ ยาวแท้ตัวนี้เนี่ยยาวครับ หัวยาวดีขนาดนะครับ ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็แต่ว่ามันก็ เก้าเดือนแต่ว่าได้เคมีไปเที่ยนึงแต่ว่าเคมีไม่รู้ว่า มันจะได้ผลมาเพราะผมมาใส่ตอนมันหนาแรงเนาะ นี่มันพานแรงนะครับ โอ้นี่เติบอยู่พี่น้อง ใส่ได้เลยครับ น้ำหนักดีนะครับ เอานี่แหละก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะ แต่ว่าว่ามันเป็นจังไหนเนาะครับ มัน แบบใบหยิกเขาเป็นตาเขาเอาพันธุ์ใบปลูกบ่ นะครับมันมันหยิกนะครับเนี่ย มันหยิก เนาะเขาจะเอาพันธุ์ใบบ่หรือว่าจังไดนะครับ แต่ว่าก็ สู่ดีเขาก็เอาหาพันธุ์ที่มันดีๆนะครับพี่น้องนะบ่แพ้ต่อโลกเนาะ แต่ก็พอใช้ได้อยู่พี่น้องครับ เพราะว่าพันธุ์มันหายากเดี๋ยวนี้ เอาครับผม เบิ่งกันทำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมือกู้นะครับ ผมจะกู้วันเสาร์นี่แหละวันที่ ยี่สิบสองนะครับ มาจะมากู้วันที่ยี่สิบสองนี่ แปลงนี่แหละครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเดี๋ยวคลิปนี้จะลง บอกกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะพิจารณาเบิ่งครับ โอเคเนาะครับเนาะ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับ จากโกเกษตรอีสานก็ สวัสดีครับผม